ความทรงจำที่ไม่ลืม ความแรงของเลื่อยโซ่ไฟฟ้า Moketa ที่สามารถตัดได้ทุกรูปแบบ สวัสดีครับ แนะนำเลื่อยโซ่ไฟฟ้าไว้ใช้งานครับ เลื่อยโซ่ไฟฟ้า Moketa สิบสอง นิ้วพลังงานดีเซล ห้าพัน วัตต์แบบไร้สาย มีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ มีโหนดสูงซึ่งช่วยให้มีประสิทธิภาพสูงในการทำงาน แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ หนึ่งร้อย เม เอช ลิเธียม ห้าร้อยเก้าสิบแปด โวลต์ที่สามารถป้องกันอุณหภูมิ และยืดอายุการใช้งานได้ มอเตอร์ลวดทองแดงความสามารถในการให้กำลังขนาดใหญ่ ห้าพัน วัตต์ อุณหภูมิสูง ซึ่งทำให้สามารถใช้งานในสภาพแวดล้อมที่หลากหลายได้ สามารถใช้งานไร้สายไร้แปรงและสวมหมวกหูได้ การใช้งานนะครับ หนึ่ง ตรวจสอบความถูกต้องของเลื่อยก่อนใช้งาน สอง ใส่แบตเตอรี่และเปิดเลื่อย สาม ตัดวัสดุโดยใช้ทริกเกอร์บนเลื่อย สี่ หยุดใช้งานเลื่อยเมื่อต้องการพักผ่อนหรือเปลี่ยนแบตเตอรี่ คำเตือนโปรดระวัง ใส่อุปกรณ์ป้องกันที่เหมาะสมก่อนใช้งาน อย่าทำงานด้วยมือเดียวเมื่อใช้เลื่อย ตรวจสอบโซ่และอุปกรณ์ก่อนใช้งานเสมอ การใช้งานที่เหมาะสม สำหรับงานตัดไม้และงานประจำวันที่ต้องการความทนทานและประสิทธิภาพสูง ขอให้สนุกกับการใช้งานเลื่อยไฟฟ้า Moketa ครับ ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมอย่าลังเลที่จะถามมาเสมอนะครับ สนใจกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่แนบมาพร้อมนี้ ขอขอบคุณครับ